สวัสดีท่านผู้ปกครองทุกท่านนะคะ แล้วก็สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ วันนี้นะคะเป็นการประชุม ผู้ปกครองในภาคเรียนที่ 2 ของ โรงเรียนเทศบาล 1 ในระบบสาธิตมหาวิทยาลัยรามคำแหงของเรานะคะสำหรับในชั้นป .4/3 ของเรานะคะ คุณครูประจำชั้นเนี่ย ก็ได้รับมอบหมายจากท่านผอ.นะคะ ให้มาพบปะพูดคุยกับ ผู้ปกครองทุกท่านนะคะ ถึง สอบถามแจ้งข่าว ให้กับผู้ปกครองได้ทราบ นะคะว่าตอนนี้โรงเรียนเรา จะจัดการศึกษากันแบบไหนอย่างไร มีปัญหามีข้อสอบถามอะไร ก็ สอบถามมาได้นะคะ ใน เรื่องที่จะแจ้งให้ทราบ ก็มีด้วยกันวันนี้ 5 เรื่องเท่านั้นนะคะ หลังจากที่ ได้ เมื่อสักครู่นี้เราเป็นการประชุมออนไลน์ไปแล้วนะคะสำหรับท่านที่ไม่สะดวกที่จะเข้ามาหรือว่าเข้ามาดูภายหลังก็ ให้ดูคลิปวิดีโอนี้นะคะ เนื้อหาสาระก็จะเหมือนกันกับที่เราได้คุย ใน LINE Meeting ประชุมออนไลน์ไปสักครู่นี้แล้วนะคะ มาที่เรื่องแรกเลยนะคะ คือเรื่องของการแจ้งว่าเราจะเรียน แบบออนไลน์กัน หมดเทอมนี้เลยนะคะ ก็คือหมดปีการศึกษานี้เลยนะ ซึ่ง ก็อย่างที่ทราบกันอยู่ในตอนนี้สมุทรปราการของเรา ยังอยู่ใน อันดับ 2 ของประเทศนะคะ อันดับ 2 ของประเทศล่าสุดวันนี้ก็คือ 1,200 กว่าคน นะที่มีคนติดเชื้อนะในเทศกาล ในช่วงเวลานี้นะคะ ก็ จำเป็นอย่างยิ่งที่เราจะ <coughs> ยังไม่ได้เปิดนะ ในเรื่องที่ 2 ในขณะที่เราต้องเรียนออนไลน์กันไปนั้น การเรียนการสอนก็จะสิ้นสุดลง ใน ก่อนการสอบปลายภาคนะคะ ซึ่งเราจะสอบปลายภาคกัน ในวันที่ 7 ถึง 11 มีนาคมนี้ เหลือเวลาอีกประมาณ 1 เดือนนะคะ สอบปลายภาค 7 ถึง 11 มีนา ส่วนจะสอบอย่างไรนั้น สอบแบบออนไลน์หรือสอบแบบ ส่งงานชิ้นงานอะไร เดี๋ยวฝ่ายวิชาการจะมาแจ้งให้ทราบอีก 1 ครั้ง ก็ขอให้ผู้ปกครองติดตาม ในไลน์กลุ่มห้องของเรา เรื่อยๆนะคะ ต้องเข้ามาดูเช็คด้วยนะ ว่าเรา มีความเคลื่อนไหวใดๆ มีข่าวสารอะไรคุณครูประจำชั้นเนี่ยจะรีบแจ้งให้ผู้ปกครองทราบ แล้วก็เข้าใจอย่างง่ายที่สุดนะ เรา สื่อสารกันต้องเข้าใจกันง่ายๆด้วยนะคะ ต่อไปข้อที่ 3 นะคะ แจ้งเรื่องวิธีการส่งงานการเรียนของนักเรียนต่างๆนะการส่งงานตอนนี้นะ คุณครูหลายท่านส่งข่าวมาบอกว่า นะคะมีคุณครูหลายท่านส่งข่าวบอกว่า เขาจะไม่อนุญาตหรือว่าไม่ให้งานย้อนหลังกับนักเรียนที่ไม่เคยเข้าเรียนเลยนะคะ ซึ่งห้องเราก็มีอยู่ไม่กี่คน ที่มีปัญหานี้นะคะ เนื่องจากว่ามันไม่ยุติธรรมไม่แฟร์สำหรับเพื่อนๆหรือว่าคนที่เขาเรียนประจำทุกวันหรือคนที่ส่งงานตลอดนะบางคนไม่เคยเรียนเลยแต่ว่าจะมาส่งงานอย่างเงี้ยค่ะ มัน ไม่ดี ไม่ได้ประโยชน์อะไรกับใครเลยทั้งสิ้น นะนักเรียนก็ไม่ได้ประโยชน์ครูก็ไม่มีประโยชน์ ใครก็ไม่ได้ประโยชน์เลยนะเพราะฉะนั้นอย่าทำอย่างนั้นนะคะรีบเคลียร์ตัวเองให้จบ ให้เสร็จให้เร็วนะคะสำหรับคนที่ไม่มี ยังไม่เข้าระบบนะ ครูประจำชั้นมีหน้าที่ในการ ดูแลช่วยเหลือนักเรียนนะคะบทบาทหน้าที่ของครูประจำชั้นดูแลช่วยเหลือนักเรียนได้ ตลอด นะแต่ไม่ใช่ทำข้อสอบให้อย่างนี้นะก็คือมีอะไรปรึกษากันคุยกันทำอย่างนี้ไม่ได้ทำยังไงดีคะอะไรอย่างนี้ คุยได้คุณครูยินดีที่จะให้คำแนะนำ ช่วยแก้ปัญหาได้ด้วยนะคะอ่ะ อันนี้ก็คือเป็นห่วงอย่างยิ่งสำหรับคนที่โอเคอยู่แล้ว เรียนสม่ำเสมอ เรามีข้อมูลตลอดนะคะ โอเค ต่อไปข้อที่4นะคะประชาสัมพันธ์เรื่องของการรับนักเรียนใหม่ นะ ใครที่จะมีลูกหลานพ่อแม่พี่น้องญาติอะไรที่จะเข้าเรียนสมัครเรียนโรงเรียนเรานะคะ จะเปิดรับสมัครแล้วนะคะเดี๋ยวครูจะมี โน้ตประชาสัมพันธ์อีกทีนึง นะโดยอนุบาลเนี่ยอนุบาล1รับตั้งแต่3ขวบขึ้นไปนะคะ3ขวบบริบูรณ์ ขึ้นไปรับสมัครแล้วก็ รับ ได้ทุกชั้นปนะคะมาสมัครได้เลยทุกชั้นป ตั้งแต่อนุบาล1จนถึงป.6 นะคะ ยังไงก็ฝากประชาสัมพันธ์ด้วย นะจะเปิดรับสมัครในวันแรกคือประมาณวันที่24 กุมภาพันธ์ จะเป็นของอนุบาลแล้วก็ค่อยๆเรื่อยๆไปเรื่อยๆ นะเดี๋ยวยังไงลองเดี๋ยวจะลง เป็นประกาศรับสมัครให้ทราบอีกทีหนึ่งนะคะ สุดท้ายแล้วข้อที่5นะคือผู้ปกครองมีข้อสงสัยมีปัญหา มีต้องการจะสอบถามอะไรก็สามารถที่จะพิมพ์ถามได้เลยนะคะ จะเป็นพิมพ์เป็นไลน์ส่วนตัวก็ได้หรือว่าจะถามมาใน ไลน์กลุ่มห้องก็ได้นะคะท้ายที่สุดนี้แล้วก็ ขอขอบคุณผู้ปกครองทุกท่านนะคะที่ให้ความร่วมมือ กับการเรียนการสอนในรูปแบบใหม่นี้นะ ซึ่งมันค่อนข้างที่จะยากพอสมควรกับทุกๆคน นะไม่ได้ยากกับครูคนเดียวไม่ได้ยากกับนักเรียนอย่างเดียวไม่ได้ยากกับผู้ปกครองคนเดียว ทุกฝ่ายยากหมดเลยค่ะ นะเพราะฉะนั้น เราต้องผ่านไปให้ได้ด้วยกันทั้งหมดนะคะ วันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่ได้เข้ามาร่วมกิจกรรมนะคะ ยังไงรบกวนว่าถ้าเกิดกำลังดูคลิปนี้อยู่ช่วยเซลฟี่กับคลิป กับรูป ดูคลิปแล้วเซลฟี่หรือถ่ายรูปให้ส่งให้ครูดูสักนิดนึงสำหรับคนที่เพิ่งเข้ามาใหม่นะคะ รบกวนด้วยนะคะเพราะว่าครูก็ อยากทราบเหมือนกันว่ามีใครบ้างที่ ได้ทราบข้อมูลนี้แล้วนะคะวันนี้ก็ขอบคุณมากนะคะที่ ให้ความร่วมมือกับกิจกรรมทางโรงเรียนนะคะสวัสดีค่ะ